มาเชลเล่นเส้นนะไอ้ลงอ่ะ
ในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลให้กับนักกีฬารุ่น 10 ปีชาย
ก็มาเชลไล่
ขอกราบเรียนเชิญนางสาวสุรัตดามาเมตตาผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ไปได้
เรียนเชิญท่านผอ.ครับ
ผมถามมาเชลแล้วเขาบอกว่ารีบไปแล้วคนนั้นเพราะมันทำให้กลุ่มงงหมดเลย
เราได้ผู้ชนะแล้วครับรางวัลอันดับที่5สุวัชระชูชาวนา MTB พิจิตรมางายโรงเรียนท่าพิกุล โอ้โหครับมาแล้วครับ จากนักกีฬาจักรยานขาไถจากนักกีฬาจักรยานวีมาต่อยอดด้วยนะครับนักกีฬาจักรยานเสือภูเขาที่ดีกับน้องมางาย เกียรติรุตจันขวาโรงเรียนแม่สอดไซคลิ่งทีมกับอันดับ 4 ครับ พกพาความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ มีคุณพ่อมีคุณน้องนะครับ มีคุณแม่เบื้องหลังความสำเร็จมาให้กำลังใจกับเกียรติรุตยินดีด้วยครับ รัชพลวรรณศรีเนินนุ่มไซคลิ่งไบเทลจากเชียงใหม่เจ้า ครับ อันดับ2ธนกิจอานอ่อนเนินนุ่มไซคลิ่งไบเทลจากเชียงใหม่เช่นเดียวกันครับโอ้โหพัฒนาฝีมือดีมากครับน้องธนาครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ10 ปีครับเดี๋ยวปีหน้าไปเจอ11แชมป์แชมป์แชมป์ ธนพัฒน์เหมือนเงินสุภาพันธ์การค้าครับ ตัวนี้เดียวเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับ FC แน่นๆเลยธนพัฒน์ครับ คุณแน่มากครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามต่อไปครับที่กาญจนบุรีที่ทองผาภูมิครับ ยินดีด้วยกับเด็กๆครับท่านผอ.มอบต่อเลยครับ อยู่กันยาวๆครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆและทีมงานครับ